มันมา
จ้าเอ๋
เนี่ยฟ้า
ฉันซื้อน้ำมาให้จ้ะดูสิ
ขอบใจนะ ดูดไม่ขึ้นนะฟ้า นี่มันบ้าอะไรอะฟ้า เฮ้ย ฟ้าท้องเหรอ
จ้ะ ดีใจไหมอ่ะจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ
เฮ้ย ดีใจบ้าอะไรอะ พี่เป็นพ่อคนไม่ได้หรอก ตัวพี่เองอะยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฟ้า และอีกอย่างพี่ยังขอเงินฟ้าใช้อยู่ทุกวันเลยอะ
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ พี่อย่ามาพูดแบบนี้นะจะไม่รับผิดชอบกันหรือไง
ฟ้าท้องเองฟ้าก็เลี้ยงเองละกัน พี่ไม่อยู่อ่ะพี่ไปแล้ว
พี่เพชร อย่าไปนะ
ไป
พี่เพชรพี่เพชรไอพี่เพชรไอพี่เพชร ไอพี่เพชรกลับมา โอ๊ย แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีเนี่ย ลำพังตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ยังจะมีลูกมาอีก
ก็แม่หมอหลังป่าช้าไงพี่เขามีของดีจนชาวบ้านเขาพากันไปไม่ขาดสายเดี๋ยวฉันก็ต้องรีบไปแล้วเนี่ย
หมอไหนอะ มีของดีเหรอ แล้วจะได้ผลจริงปะ
เห็นผลสิก็เมื่อวานน่ะนางทรายมันไปขอผัวฝรั่งนะตอนเช้ามามันควงฝรั่งที่ไหนไม่รู้รอบหมู่บ้านเลยชาวบ้านเขาเห็นกันหมดฉันเลยต้องรีบไปเนี่ย
จริงเหรอพี่
จริงสิแต่ถ้าแกจะไปอ่ะต้องไปตอนเย็นๆนะคนจะได้ไม่เยอะแต่ฉันไปก่อนละ
ผัวฝรั่ง เอาวะ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะพาไปนะลูก ให้ได้รวยๆหล่อๆใหญ่ๆเฮงๆไปเลย ใช่แม่หมอเตยหรือเปล่าจ๊ะ
ข้าได้กลิ่นคนโดนผัวทิ้ง แล้วก็มีพันธะ มีลูกติด
แม่หมอรู้ได้ยังไงจ๊ะ
ข้ารู้ ข้าเห็น ข้าสัมผัสได้ เอ็งอยากมีผัวใหม่ใช่ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นแล้วจ้ะแม่หมอ ฉันแค่อยากจะได้คนที่ดูแลฉันได้กับลูกฉันได้แค่นั้นเองจ้ะ
โอ้ย มันก็คืออยากได้ผัวใหม่นั่นแหละ แล้วเอ็งจะพูดให้มันสวยหรูเพื่อ
จ้ะ ผัวใหม่ก็ผัวใหม่ แต่ฉันขอรวยๆนะจ๊ะ ยายพอจะมีของดีไหมจ๊ะ
โน่น ไปเข้าประตูตรงโน้น แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ย เองต้องพูดคำขอ แล้วก็ท่องมนต์ให้ถูก
แล้วฉันขอหลายๆข้อได้ไหมจ๊ะ
โอ้ย ลองขอดูแล้วกันแต่จะได้ทุกข้อหรือเปล่าน่ะไม่รู้บอกไม่ได้
จ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่หมอ
เออ ขอให้ได้ขอให้โดนนะ
แม่หมอก็พูดไปงั้นฉันไปก่อนนะ เอาวะ ลองดู สาธุ ขอให้ลูกช้างได้คนที่พร้อมดูแลลูกช้าง แล้วก็ลูกในท้องของลูกช้างด้วยเถิด ลูกขอรวยๆบ้านหลังใหญ่ๆนะจ๊ะ โอม น้ำโมน้ำเมี่ยง ยายเที่ยงหัวล้าน ยายตุ๊กนมยาน ยายสมวานนมโต เฮ้ย ของดีของแม่หมอ ได้ผลจริงๆด้วยว่ะ โห บ้านก็ใหญ่กว่าวังเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย
นี่ จำผัวตัวเองไม่ได้หรือไง
หัว บ้าฉันไม่ได้ขออย่างนี้ซะหน่อย
บ่นอยู่นั่นแหละมานี่เดี๋ยวฉันจะสอนเต้น ท่าอย่างนี้เลยนี่ลูกในท้องของแกจะได้สมบูรณ์
อะไรวะเนี่ย ขอคนดูแลฉันกับลูก แต่ลืมขอ ว่าขอให้ได้ผู้ชายแท่ง
ไปเร็วไปเร็วมานี่
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
มาหาใครครับ
กูเป็นผัวของฟ้าพากูไปหามันหน่อย
จะดีเหรอครับ
เฮ้ย มึงจะพากูไปดีๆหรือมึงอยากจะเจ็บตัว
คุณทำผมอย่างเงี้ยแขนคุณหักไปแล้วนะ
แขนผมจะหักได้ไงครับพี่
คุณลองเอื้อมเข้ามาใหม่
ฟ้า
ปื๊ดนี่ผมหักเลย
ถ้างี้คุณจุกแล้วก็คุณลงไปนอนได้เลย
แล้วมันจะจุกได้ไงครับ
อ่ะคุณยื่นแขนมานี่ปุ๊บผมมานี่ป้าบลงไปนอนได้เลยนะครับ
แต่ถ้าคุณมาอย่างเงี้ยคุณอาจจะล้มแล้วนะ
ผมจะล้มได้ไง
อ่ะคุณลองยกมาใหม่
ป๊าบ
นี่ผมเตะนี่
ทำไมอย่างเงี้ยหน้าคุณหายไปแถบนึงเลย
มันจะหายได้ไงครับ
อ่ะคุณมาผมมานี่ป๊าบนี่
โหย ผมยอมคุณละ เดี๋ยวผมพาไป
ไป
เหลือเกิน
อ่ะซ้ายค่ะขวาค่ะซ้ายค่ะขวากระดกด้วยค่ะบาย บายอ้าวไป
ฟ้า
พี่เพชร พี่มาได้ยังไงอะ
พี่ก็ถามชาวบ้านเขาแถวนี้ไง ฟ้า จริงหรือเปล่าที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่า ฟ้าไปหาของดีจากแม่หมอมา แม่หมอที่ไหนก็ไม่รู้อะฟ้า นี่ฟ้าได้ดีแล้วมึงคิดจะทิ้งกูเหรอ
พี่เพชร ก่อนที่พี่จะว่าฉันเนี่ย พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าพี่ทำอะไรกับฉัน
นี่บอกตรงๆเลยนะ ว่าพี่ไม่ได้จะมาขอคืนดีจากฟ้า พี่แค่อยากจะมาถามฟ้าว่า แม่หมอคนนั้นน่ะเขาอยู่ไหน เผื่อพี่จะไปขอของดีจากแม่หมอไงพี่จะได้ขอเมียรวยๆ แต่พี่ก็เดินหามาทั้งซอยแล้วไม่เห็นจะมีเลย
แม่หมออะไรกันฟ้า
แม่มงแม่หมออะไรพูดจาเพ้อเจ้อ
มันจะไม่มีได้ไง ก็ชาวบ้านเขาเล่ากันน่ะ ว่าฟ้าไปเอาของดีมาจากแม่หมอครับ
ที่เจ้าฟ้ามันได้ดิบได้ดีจนถึงทุกวันเนี้ยที่มาอยู่บ้านนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนดีเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
คุณตำรวจ คุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจทางนี้ค่ะ คุณตำรวจ ยาย เป็นอะไรตรงไหนปะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แม่หนูขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ แม่หนูนี่เป็นคนดีจริงๆ โอ้ยหน้าอกก็ใหญ่ โอ้ยสะโพกก็แน่น ดูจะเป็นแม่พันธุ์ได้ <laughs> พอดียายกำลังหาหลานสะใภ้ให้หลานชายนะจ๊ะ หนูสนใจไหม
จะดีเหรอจ๊ะยาย
ดีสิจ๊ะ
หลานยายรวยหรือเปล่าจ๊ะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ ที่เขาได้ดิบได้ดีมาอยู่บ้านนี้ก็เพราะว่าคุณงามความดีของเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตักกี้เนี่ยก็เป็นคนบ้างานเป็นตำรวจไล่จับแต่ผู้ร้าย ฉันก็เลย หาเมียหาลูกให้เลยจะได้ทันใช้
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เว้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย หน่วยแล้วนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่เพชร ส่วนพี่ก็กลับไปได้แล้ว ฉันจะอยู่กับผัวของฉัน ส่วนคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมียแบบพี่อ่ะ ยังมีหน้าไปขอของวิเศษ หรืออยากได้พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเหรอ
ใช่ แทนที่จะเอาเวลาเนี่ยไปทำมาหากิน เอาตัวเองให้รอด
โอ้ย บ่นอะไรกันนักหนา กูสำนึกผิดไม่ทันแล้วเว้ย เอางี้ กูไปก็ได้
ฟ้า พี่สัญญานะ ไม่ว่าฟ้าจะผ่านอะไรมา พี่ก็จะเป็นพ่อที่ดีของลูก และดูแลฟ้าอย่างดี และพี่ก็จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นให้กับฟ้านะ
จ้ะ แต่ไม่ได้เป็นตุ๊ดใช่ไหม
ไม่ได้เป็นสิจ้ะ
การทำผิดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคน แต่การสำนึกผิดจะเกิดขึ้นกับมนุษย์บางคนเท่านั้น